ครั้งนี้ครับพี่แทมมี่คาดหวังไว้ว่ายังไงบ้าง
ค่ะก็อยากจะเกริ่นค่ะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทตัวเองอีกบทบาทหนึ่งที่ในส่วนของการเป็นผู้จัดการแข่งขันนะคะนี่เป็นปีที่2แล้วก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์หลักค่ะทาง Hundred Plus แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านโดยเฉพาะพี่ๆสื่อมวลชนเลยวันนี้คือแบบโหมีงาน4งานพร้อมกันขอบคุณที่มางานแถลงข่าวนะคะวันนี้ปีนี้เนี่ยด้วยความตื่นเต้นค่ะปีที่แล้วเราเล่นเป็นลีก A นะคะคราวนี้เราจะมีลีก B ลีก C เพิ่มทั้งหมดเป็น3ลีกซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรามีผู้แข่งขัน150คนปีนี้เป็น475คนซึ่งก็ ไม่ง่ายเลยค่ะก็รู้ว่าเป็นมือใหม่ก็แน่นอนอาจจะขอความเขาเรียกอะไรเดี๋ยวตื่นเต้นบางทีอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ยังไงก็ขออนุญาตพัฒนาแล้วก็อยากให้วงการเรามีสีสันมากขึ้นแล้วทีมอีเวนต์ครั้งนี้ค่ะเรามีแข่งทั้งประเภทเยาวชนทั่วไปและ สูงอายุซึ่งเมื่อก่อนแทมมี่ไม่เคยเจอพี่สูงอายุเลยนะจะต้องแบบว่าเลิกเล่นก่อนอะไรเงี้ยแทมมี่มองว่าอันเนี้ยการแข่งทีมอีเวนต์เนี้ยคนที่ได้จริงๆคือเยาวชนคือแทมมี่มองว่าพี่ๆนักเทนนิสค่ะในรุ่นพี่เนี่ยเขาประสบการณ์โหเป็นทั้งระดับแชมป์หรือเป็นแชมป์แล้วแล้วเป็นผู้บริหารบริษัทอย่างเงี้ยแทมมี่มองว่าการที่พี่ๆมาถ่ายทอด ประสบการณ์เทนนิสหรือประสบการณ์การใช้ชีวิตได้ด้วยแทมมี่มองว่าอันเนี้ยมันทำให้ สังคมชมรมเทนนิสไทยเองอะเกื้อหนุนกันเองแล้วแทมมี่มองว่า เกื้อหนุนไม่ใช่เฉพาะเทนนิสแหละมันทำให้ เขาเรียกอะไรอะให้ประสบการณ์ชีวิตของน้องๆด้วยทำให้เหมือนที่มีที่ปรึกษาเพิ่มขึ้นเพราะอย่างแทมมี่ก็จะมีแค่แทมมี่กับพ่อนี่แหละสู้กันอยู่2คนเนี่ยซึ่งถ้าเรามีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านมาช่วยน้องหรือช่วยมันก็ทำให้น้องประสบความสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเงี้ยแทมมี่มองในจุดนี้มากกว่าค่ะ ใช่
พูดถึงเรื่องเสน่ห์ของรายการนี้ครับมันมีอะไรโดดเด่นถึงปีก่อนนะครับถึงปีนี้มันเพิ่มถึงสามเท่าตัว
อ่ะฮะ อย่างแรกเลยคือยังไม่มี ลีกที่ไหนในเมืองไทยที่มีจัดรวม3ประเภทด้วยกันเยาวชนทั่วไปและสูงอายุจะมีโอเคจะมีสูงอายุก็แยกไปทั่วไปก็แยกไปอะไรเงี้ยเยาวชนก็แยกไปอันนี้คือเรารวม ทุกอายุอยู่ในที่เดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกที่เมื่อกี้เกริ่นไว้ว่าปีที่แล้วเราจัดลีก A ใช่ไหมคะอันนี้เราจัดลีก BC ด้วยซึ่งมีความรู้สึกเฮ้ยแบบต้องขอบคุณนักกีฬาพี่ๆทุกท่านที่อยากมาเข้าร่วมตรงนี้ซึ่ง ยิ่งคนเยอะมันก็งานหนักสำหรับผู้จัดอะไรเงี้ยแต่ก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตรงนี้ไปเพื่อวงการเทนนิสไทยนะคะ ค่ะ
พี่แทมมี่มองวงการเทนนิสไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอาพูดตรงๆนะตอนนี้พี่ๆสูงอายุมีแข่งกันทุกสัปดาห์เลยอะเพราะว่าแทมมี่มองว่าเขา enjoy กับการที่มี social tennis ได้เจอเพื่อนได้ออกทำงานแล้วมาตีเทนนิสอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้อย่างที่บอกคือโจทย์ของเราคือ จะทำยังไงให้น้องๆกลุ่มเยาวชนหรือทั่วไปเนี่ยไปทำชื่อเสียงกับประเทศ ซึ่งแทมมี่ว่า ถ้าเรามีพี่ๆเนี่ยเป็นที่ปรึกษาได้มาช่วยน้องๆได้รู้จักกันอ่ะแทมมี่ว่ามันจะทำให้เร็วขึ้นนะให้น้องเยาวชนหรือมีทีมชาติไปสู่ระดับโลกได้เยอะขึ้นนะคะ ก็หวังว่าการจัดครั้งนี้มันจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เกื้อหนุนกับคนในวงการเทนนิสเดียวกันนะคะ ทุกระดับชั้นอายุค่ะนั่นนะคะใช่
ฝากถึงแฟนเทนนิสแล้วก็ผู้คนที่สนใจครับ
ค่ะ
ชมการแข่งขัน
ค่ะ การแข่งขันครั้งนี้นะคะจะมีจัดขึ้น 3 วันค่ะ วันที่ 25 26 27 สิงหาคมนะคะ แต่ละถ้วยแต่ละลีกจะอยู่จะ ลีกแรกถ้วย A จะจัดวันศุกร์ที่ 25 นะคะลีก B จะจัดวันที่อาทิตย์ค่ะ 27 แล้วก็ลีก C เนี่ยจะจัดวันเสาร์ นะคะ ซึ่งก็วันเดียวจบค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆมีพี่หลายๆท่านบอกเฮ้ยพี่จัดหลายครั้งพี่กับคะแนนสะสมเรื่องเศรษฐกิจเนาะต้องมาจากต่างจังหวัดที่พักเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะทีมนึงมีอยู่ที่ 23 คนอะไรเงี้ยซึ่งครั้งนี้เราก็พูดตรงๆก็พยายามให้ทุกคนสนุกมาร่วมสนุกกันเกื้อหนุนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ภายในวันเดียวจบอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ